อืมทุกคนดูนะคะอันนี้คือ ใบ Certificate ส่งออกชาชงและชาแคปซูลโอ้โหได้ล็อกหน้าพอดีเลยนะคะชาชงชาแคปซูลส่งออกไปยังต่างประเทศทั่วโลกที่สำคัญทุกคนมีใช้ประเทศเดียวดูเอาเองว่ากี่ใบนะคะอีฉันก็แบบว่าอันนี้ไม่ได้ใบก๊อปปี้อันนี้ก็ใบจริงจังหมดเลยนะคะใบจริงจังอะค่ะใบจริงก็คือใบจริงจังที่มาจากแหล่งกำเนิดเลยไม่ได้ก๊อปปี้ใดๆทั้งสิ้นนะคะมีโอ้มีหลายใบอีฉันมือสั่นสะเทือนนะคะคือแบบว่า ไหนๆก็ไหนๆชมมันให้หมดเลยนะคะ นะคะมันสะใจไหมน้อง นะคะเอาละค่ะทุกคนค่ะ โชว์แล้วพอละพอเป็นกระใสกระใสนะคะพอเป็นกระแสให้ทุกคนได้รู้ว่าใบ certificate ส่งออกไปไม่รู้หลายประเทศทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ยากแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เขาแบบว่าเฮ้ยเรื่องของสมุนไพรนี่ตรวจสอบกันร้อยรอบพันรอบอีฉันก็ผ่านค่ะ ผ่านหมดค่ะ ทุกคน ใส่ใจเบอร์ไหนเอาจริงเบอร์ไหนกัดไม่ปล่อยเบอร์ไหน ทำเองไม่ได้ไม่ได้ว่าไปแบบมีตังไปจ้างก็ทำไม่ใช่ค่ะทุกคน ถ้าเรามั่นใจเบอร์ไหนจงเชื่อไปเลยค่ะเราทำได้จงเชื่อไปเลยค่ะว่าเฮ้ยอะไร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 เราก็ทำสำเร็จทุกคนดูนะคะนี่คือหลักฐานที่ทำให้ทุกคนรู้เลยว่าการที่เราจะได้ใบ certificate อะค่ะไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะที่ใครก็ได้ มันตรวจสอบถึง ดี เอ็น เอ ของสินค้านั้นค่ะว่าปลอดภัยไหมมีคาเฟอีนไหมมีแต่คาเฟอีนจริงๆมีได้นะคะแต่เราไม่มี เพราะคาเฟอีนต้องมีในกาแฟและชาแต่เราไม่ใช่ชาเราคือสมุนไพรที่จดทะเบียนชาเพราะว่าเราทำแบบซองชา นะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราจึงไม่มีคาเฟอีนเราจึงไม่มีสเตียรอยด์เราไม่มีสารหนูเราไม่มีสารปนเปื้อนเราไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเราตรวจสอบหมดแล้วนะคะซึ่งของเราไม่ใช่แค่เราตรวจสอบเองนะคะไม่ว่าจะเป็นหมอไม่ว่าจะเป็นเภสัชไม่ว่าจะเป็นใครก่อนที่จะเข้ามาทำของเราเอาของเราไปตรวจสอบแบบไม่บอกเราเยอะมากแล้วก็ผ่านคุณคะถ้าไม่เจ๋งจริงไม่ผ่านญี่ปุ่นนะคะ อีฉันไปญี่ปุ่นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปเจอท่านด้วยนะคะเข้าไปเจอท่านเลยในที่ประชุมนะคะท่านน่ารักมากค่ะท่านเป็นทูตไทยที่ประจำการอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะท่านยังบอกเลยว่าโอ้โหไปดูแล้วนะคะสนับสนุนสินค้าไทยเลยยอดเยี่ยมมากทุกคนคะอีฉันค่ะทำเรื่องค่ะนู่นนี่นั่นสามารถผ่านอย.ของญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนไป search ดูนะคะการที่จะนำสินค้าเอ้ยสินค้าเข้าญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะของกินโดยเฉพาะสมุนไพรไม่ง่ายเลยญี่ปุ่นนี่ยากเป็นอันดับต้นของประเทศเอ้ยของโลกนะคะญี่ปุ่นยากมากเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนไทยชอบนำสินค้าญี่ปุ่นมาผลิตเพราะญี่ปุ่นนะคะเขาจะ strict มากเรื่องเกี่ยวกับสินค้าของประเทศเขาใครทำให้ประเทศเขาเสียหายใครทำให้สินค้าของประเทศเขาเสียหายนะโอ้โหน่ากลัวมากกฎของเขาแรงมากทุกคนกฎของเขาแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นอีจันกะน้ำหอมกินอะไรคะซากุระ ซากุระไม่ได้มาจากประเทศอื่นนะคะซากุระมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะการทำอะไรก็ตามค่ะการจะอยู่ยั่งยืนยงยั้งยืนยงหรืออะไรยืนยงก็ไม่เป็นไรนะคะการที่เราอะค่ะทำอะไรก็ตามถ้าเราอะค่ะทำแล้วมั่นใจอะทุกคนทำแล้วเราแบบ เฮ้ยเรารู้อะว่าเราทำอะไรอะทุกคนไม่ต้องห่วงเลยค่ะยังไงก็สำเร็จเพราะเราไม่ล้มมันง่ายๆแน่ๆแต่ถ้าสมมติเราอะเดินไปเอาผลิตให้ฉันหน่อย <coughs> ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกก็อยากผลิตพอผลิตออกมาเจอปัญหา เราแก้ไม่ได้ โรงงานก็แก้ไขให้เราไม่ได้เพราะ